โดยเปิดภาพมา บรรยากาศ ค่อยค่ำยามแลงเด้อเนาะ ตอนนี้ก็เข้า 4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย หากาลงมาจากเถียงเนาะ กินข้าวเที่ยง 3 โมง 3 โมง 15 ขึ้นมากินข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเข้า 4 โมงแล้วเนาะ พร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ ดำนาพี่น้องเอ้ย หลายมื้อหลายวันแล้ว สาวดวงก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะ เพราะว่าลำนาพี่น้องเอ้ย เข้าสู่หน้าเวียกหน้างานแต่ละมื้อเนาะ ก็สิประมาณนี้ นาสะดวง แต่ลำมาพี่น้องเอ้ย หาชีวิตนารอง โอ้ ลำห่างเติบ ตอนนี้กำลังสิไปลกกล้าพี่น้องเอ้ย ลกกล้าไว้หลายก่อนเนาะ โอ้ ทั้งป้าทั้งลุงเพิ่นก็ลกถ่าอยู่ ลกกล้าก่อนบัดนี้ ทางสะดวงลกแต่เช้าหาก็ได้กล้า 60 มัดพี่น้องเอ้ย ลกกับบ่ไวปานใดเนาะ ยังลกช้าแน่ แต่กล้ายังหกตาทันได้เจาะ สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้กะลำไฮ่ลำนาลกกล้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พากันบ่ได้ลำมื้อนี้ ลกกล้าไว้ เตรียมลงไปลำอยู่นาท่งใต้พี่น้องเอ้ย นาเก้าไฮ่ก็บ่หลายดอกเนาะ กะทางพี้กะทันได้แล้วดอกพี่น้องเอ้ย ยังหลายเติบ กะสิลงไปลำนาใต้ให้มันแล้วก่อน เพราะว่าฟ้าวลง เพราะว่าคันฝนตกมานี่เขาเจ้าสิลำตัดทาง 200-300 ผู้ได้สิพอ 300 ปลายมัด เกือบเบิดตานี่นะ ทำได้สิพอกะ ทางสะดวงลงมาแต่เช้าได้กล้า 60 มัดพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีก 40 มัดบ่ฮอด 100 แนวใดก็ต้องบืนให้มันฮอด 100 มื้อนี้
120 ได้สะดวก
120 120 ยังเป็นมื้ออื่นเด้อ ขอมื้ออื่นได้
20 มัดนะ
แม่น 120
บ่ดอก
ผู้นั่งเป็ดเลยผู้นี้เนาะ
เมื่อยเลย
เมื่อยเด้
เมื่อยแต่เป็นเว้นบุญเลดเหย้าก็เหย้า ขึ้นกินข้าวแล้วหาก็ลงมา
ยังหาลงมาคือเปียกไว้แท้นี่
จักแล้วมันเป็นเองมัน
เป็นเองมัน
ยืนลุกบ่ได้เจ็บแอว
เจ็บแอวบ่ จะว่าเฒ่าเนาะ
แม่น
เฮ้ย โอ้ย มาทางลุงพ่อแพทย์เพิ่น
คันเฒ่านั่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี แล้วจักมัดแล้วเจ้าขาลงมานี่
สี่มัด
ให้มันทันหมู่แล้วเจ้าเด้อ
ปอติดตัว
เพราะว่าเช้านี้เจ้าน่ะได้19มัดเจ้าจังเมื่อ
สิบเก้าว่าเช้านี่
แม่นนี่อีกมัดหนึ่งหมดเช้า
หมด
เพราะว่ายังเหลืออัน31มัดเจ้าน่ะ เพื่อมาตอนแรกให้ได้30บัดนี้ยัง31บัดนี้แม่นเจ้าว่า50บ่
เป้าหมายเพิ่น50พี่น้องเอ้ย
โย่ตอนเช้านี่ให้ฮอดเช้าพุ่นว่ะ
ได้บ่
ตอนแรกนี่30มัดบัดไปนับเบิ่ง19มัดมันยังเหลือ31เจ้าบัดนี้
ทั้งไงทั้งเงา
ทั้งใหญ่ยาวจังวะ อุ้มข้างจนเดืองเลยเนาะเห็ดมันกล้าไง
ใหญ่ดอก
พี่น้องเอ้ย ลงหน้าทงใต้ก็เกือบจิบ่ตาผู้ใดสิพอ สะดวงก็ได้60มัดมานี่ เพื่อฮอดบ่แรงสิบ่ฮอดบ่ร้อยเนาะเอาฮอดร้อยถือว่าเก่งแต่แบบ มืดพลก็มาได้พี่น้องเอ้ยตกในไทยเนาะ เพราะว่าทางสะดวงก็หาสีดำหน้าลง บิดพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็บ่มีน้ำเนาะ คันเฮาสิดูดก็ได้อยู่น้ำหนองสะเพราะว่าสิลงไปเอาหน้าทงใต้ก่อน เพราะว่าหน้าทงใต้ก็สิลงไปดูดเอาอยู่ห้วยใหญ่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแฮะมากับผ้าตะกร้า อู้ก้าเขียวทุ่มพี่น้องเอ้ยบ้านพุย อ้าห้อยมาเป็นห้อยอยู่ไอ้โต้สบายดี โต้เอ้ยสบายดีก็ลูกมาแต่ไทยนะ เอาเมียงกันนะ มาแต่ไทยนะ ไม่ชนเลยด่านกัน สะดวกกับสิโลกก้าก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บืนเนี่ยมันหดบืนลกบืนนี่ก็มืออื่น ให้มันได้300ถ้ามันสิหดบักคน
มันแดดเห็นบ่นี่
ให้มันดิ้นรถนะ สะดวกกับสิลง ลกก่อนพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นใหม่ให้ได้40คันมันสิฮอดเนาะให้มันฮอดร้อย หาก็ได้60มัด หาก็ได้60ลกอีกวันนี้ให้ได้40เพื่อสามเมื่อ สบายดีเด้อเนาะ มาลกกะลกบุ้งพี่น้องเลย เข้าสู่นาเวียกนางานคือเก่ากินข้าวแล้วก็ลงมา ใครแต่ว่าก้าพ่ออยู่พี่น้องเลย อยากพ่ออยู่แล้ว ตาที่ว่า ลกอันขั้นชีวิตน่ะอยากขาด โคนแน่อยากจะลกยากแน่ ตานี่ก็ถือว่า สมควรอยู่พ่ออยู่ อ้าจะได้ว่า40มัดมัน เพื่อสามเมื่อกะอย่าประมาณ10ปลายมัดติดไปอีกมืออื่นลกอีกมืออื่นเช้าให้ฮอดร้อยนะ ต้องลงมาแล้วเปียกรถได้ ไปดินหมากนะไป ไปดินหมากนะไป
ลงอยู่ไหนมันแดดนะ
ลางอย่างลงดินน้ำพี่น้องเลย
แล้วแม่ดินเทียงไอ้เซลนะ เอ้าเฮ้ย
ไม่ได้พุ่นอ่ะควายประตูพุ่นอ่ะมันไปยังล่ะพุ่นอ่ะมันแล่นกินนี่
ควายกัดเข่าประตูให้ควายแล้วนะ บ่กล้าบ่ไหวปานใด อยากเป็นหุ่นเลย ต้องสั้นหุ่นออกก่อน โอ้ไล่อีก40มัดฮอตหน่อยถือว่าเก่งแล้ว ถ้าทางที่พี่จะโกรธนะ รินน้องแช่ไว้นะน้องแช่ประตูมันเอาอยู่ มาจ้ามเด้อพาเข่าเด้อเบิ่งพาก้าเด้อ
ไม่แดกอ้อนก็มึงเลย
น้ำนี่กระหลุดออกมาจากนอง ว่าห้ามบุรุษน้ำใช่กะบ่มีน้ำเตะพี่น้อง คนก็ได้แต่ละมือกับมืดอีกเด้อไปตกทางอื่น แต่ละมือละมือ แต่บ่ตก น่ะคุ้ยกินข้าวประตูบางแน่ป่ะ แม่ประตูให้คุ้ยนะบางแน่ อยากได้มัดหนึ่งกิโลเลย ได้กัดนึงก็ยามเลย ประมาณนี้ กล้าสะดวก กล้าสะดวก นี่ ยังเล่นมาพี่ปะเนี่ย ยังเล่นมาพี่คุยกับเบิ้ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปถามทางเฒ่าแม่ก่อนเพื่อนได้จักมัดมือนี่ อ้าวแม่ก็สิไปวัดก้าเฒ่าแม่ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อน แม่ได้จักมัดเจ้ามือนี่ ข้าขึ้นกินข้าวเที่ยงนี่ แต่เช้าลงมานี่
40ไป
40ปลาย ฮอดอยู่บ่อัน ให้ฮอดอยู่บ่60มื้อนี่ฮอดอยู่บ่
กว่าอีก
ป่วยอีกเพื่อค่ำเนาะสามมื้อ
กว่าแล้ว
เพื่อเมื่อบ่ มื้อนี้กับมื้ออื่นฮอดอยู่บ่ลอยน่ะ
มันก็ได้แล้ว
จ้าจ้าแม่ไป 40ปลายเพิ่นว่า เพื่อโรคอีกบ่แรงก็ได้ลายสมควรเติบพี่น้อง
ไว้
บ่กล้าบ่ไหวเพิ่นว่า มัดไผมามันอยู่คนละเจเลย ลบภาพหน้ากันไป สะดวกก็ยกอยู่เจพุ่น
แล้วก็จะได้ทำได้แล้ว
อะไรก็เอาเนาะ ตรงนั้นประมาณจักร้อยสิพอสามสี่บ่
400-500
400-500โอ้หลายโพดแต่ว่า พุ่นน่ะอ้าวหมุดพลขึ้นมาอีกแล้วผู้ มึงนี่สิตกฮอดขวบขึ้นเมื่อวานนี่แด้นี่ แถวนู้นก็บ่มีน้ำพี่น้องเลยต้องให้ตกลงมานี่ ได้ลำแถวนู้นนี่บิดหน้ารองผัดบ่มีน้ำสิลำถ้าแต่ว่าฝนสิตกลงมาก็บ่ตกจักเทื่อตกไปแต่ทางอื่นแมงงูนผ้างูนพลนะ เอ้ยแต่ ทางด้านแพกันหลิงอยู่โฮมพี่น้องเลย เบิดกิวหู้เพิ่นก็ให้แอบ มาแล้วพอ ตกแห้งสะมุงนึงโอ้ได้น้ำเต็มให้นะ โอ้น้ำนองพอเบอร์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นส่วน บอนสะดวงปลูก อยู่ขั้นหนองสะพี่น้องเลย ถั่วคู่หนึ่ง หมักแตง แม่นเนาะแม่น หมักแตงคู่หนึ่งหมักถั่วสองคู่พี่น้องกำลังงามเลยเนาะ เช้านี้สะดวงก็เอาอันขี้เถ้ามาใส่หอยแม่มันเกิดขึ้น หอยแม่มา กินไวจับไวมัน นี่ คู่หมักถั่วกำลังงามพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรพี่น้องเลยแต่ละมื้อสาวหลวงกับโลกาลำหน้านะบ่ค่อยมีเวลาเอาคลิปลงพี่น้องเลยนี่แหละก็ฝากเขามาเป็นกำลังใจให้สาวหลวงเด้อเนาะถ้าสาวหลวงบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ สาวหลวงก็สิไปโลกาอีกก่อนพี่น้องให้มันเผาให้มันได้ลาย คันนกมื้อนี้กับมื้ออื่น ตอนแรกก็สิพากันหาบคนลุงพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเพื่อพอกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ